พาเข้าครัวนะคะ มาผัดกุ้งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วก็มีผักกะหล่ำนะคะ ใส่กะหล่ำหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดหมูกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ สองเมนู นะคะ กะหล่ำหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะผัดแล้วนะทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เข้าครัวเผ็ดกับข้าวกับน้ำเหมือนเดิมนะคะ หั่นค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นเรียบร้อยนะคะ อ่า กุ้ง เรียบร้อยแกะเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะผัดแล้วนะคะ มาจ้า จวดๆกันพี่น้องในครัว นะ กระเทียมใส่แล้วนะคะ น้ำมันลงอีกจักหน่อย สะเดือนเอาพัดลงเอาพักลงไปก่อนเนาะ นะเราจะพัดผักก่อน เดี๋ยวค่อยเอากุ้งลงไปนะทีหลังนะคะ เดี๋ยวค่อยเอากุ้งลงไปทีหลัง นะคะ เอาสิพัดผักให้สุกก่อนนะคะทุกคน นะเดี๋ยวค่อยเอากุ้งลงทีหลังนะคะทุกคน เอาหอมหัวใหญ่ลงนะคะ เอาหอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะคะ กล้องก็อยากอันนั้นเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องนะ เรียบร้อยแล้วกะสี รอให้ผักสุกสักหน่อยนะคะ แม่ครัว หัวป่า มาจ้าโอ้ หล่น ผักเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคน นะเริ่มจะสุกแล้วผักเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ผักเริ่มสุกแล้วเอากุ้งลงเลยนะคะ เทกุ้งลงไปเลย อ่ากุ้งเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นะคะ อ่า กุ้งเริ่มละ เริ่มสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะคะทุกคนเอาลงไปนะคะ เน้นน้ำมันหอยจักหน่อยนะคะใส่รสดีนะคะ รสดีลงไปนะคะ อ่านิดน้อย น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลนิดนึง อืม ผัดที่นี่นะผัดปรุงแล้วก็ พรุนเลยนะคะทุกคน สีสันสวยงามนะคะทุกคนน่ากินมากเลยนะคะร้อนๆ มาดูสีสันนะคะทุกคน สีสัน สวยงามนะคะกุ้งเฮาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า สุกเรียบร้อยแล้วนะคะชิม ชิมน้ำแป๊บนึง อืม ได้การแล้วพี่น้องสะเดือนสิบ ปิดแก๊สนะคะเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกุ้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ บัดนี้ก็สิมา ตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานเลย เทลงเลยพี่น้อง นะ ผัดกุ้งใส่ผักเรานะคะสุดยอด อาหารด่วนๆยามเช้า อาหารด่วนยามเช้าพี่น้องนะ เรียบร้อยนะคะ ทุกท่านค่ะนะคะ อ่าทีนี้ เราก็จะมาเตรียมนะคะทุกคนเตรียมข้าว ใส่จานไปกินนะคะ อ่าขอล้างอันนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะมีหมูกรอบนำนะคะเมนูมื้อนี้นะคะ ตักข้าวใส่จานไว้เลยนะคะข้าวแล้วแล้ว ผักเรา เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แป๊บนึงนะคะเอาผักเข้าตู้เย็นไว้ก่อน หมูกรอบกับสีดำเอาทิ้งนะคะถ้าดำแห้งเอาทิ่มเลย ทอดไหม้เกินนะ ไหม้ ไหม้จักหน่อยไฟแห้งพี่น้อง นะแต่ก็กินได้คือเก่าหมูกรอบ ขออนุญาตตักข้าวใส่จานก่อนพี่น้องนะ ตักข้าวใส่จานก่อน ข้าวสวยร้อนๆกินกับผัดกุ้งนะคะ ผัดกุ้งใส่ผักมันเป็นอย่างที่เหมาะกันดีขนาด เข้ากันนะคะ อ่า เอานะคะพอ กินเบิดนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง กินข้าวเบิดจานนั่นก็โอเคแล้ว นะคะ เรียบร้อยนะคะอาหารการกินมื้อนี้ก็ได้แต่งผ้าขาวผ้าน้ำผัด กุ้งเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะทุกคนวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพ่อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะแม่บ้านพาจวดเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ